สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวตัวเอบิวนะครับเปรูนะครับ ตัวพัฒนา อันนี้เหลือจากเก็บส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ เหลือไซส์เหลือลูกไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลังแล้วนะครับ ผลเขาจะไม่ใหญ่ แต่รสชาติผมว่าน่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ซื้อต้นไปแล้วนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าจะส่งผลให้ชิมนะครับ รอรับได้เลยประมาณ 15 วันนะครับ อีกประมาณ 15 วันเดี๋ยวส่งให้ชิม แต่ผลอาจจะไม่ใหญ่นะครับ แต่รสชาติโอเคเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารสชาติโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน ตัวนี้ผลนี้มันสุกเยอะแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะด่างๆแล้วนะครับ นี่นะครับ นิ่มแล้วนะครับเอบิวนะครับ เหลืองแล้วไม่ใช่ว่าจะกินได้เลยนะครับเอบิวนะต้องสังเกตหลายอย่างนะครับ ดูขั้วดูผิวใกล้ขั้วนะครับ หลายๆหลายๆจุดนะครับอันนี้นะครับ อันนี้เหลือจากเก็บส่งลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนที่อยากจะชิมนะครับ อันนี้เป็นจนกิ่งห้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพอเก็บลูกออกหมดนะครับ เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ ให้ดูว่าการตัดแต่งกิ่งนะครับ มันทำยังไงนะครับ และสาเหตุที่ว่าต้องตัดแต่งเพื่ออะไรนะครับ นะครับไอโซนนี้นะครับสองต้นนี้เก็บไปหมดแล้วนะครับ ส่งลูกค้าไปแล้วนะครับ เหลือของลูกค้าอีกประมาณ 30-40 คนนะครับ ประมาณ 30 กว่าคนนะครับ ก็รอรับกันที่จองกันไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ห่อเลยนะครับชุดนี้ก็เดี๋ยว ผลสุกผมจะทักหาท่านที่จองไว้นะครับ ผลสดตอนนี้ยังไม่เปิดจองเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่พอนะครับ ไม่พอจริง ๆนะครับ รสชาติความหวานก็บอกเลยว่ารับประกันเลยว่าเกิน 20 บิกทุกลูกนะครับ เพราะว่าเก็บสุกจัดแล้วก็มีการบำรุงด้วยฮอร์โมนนะครับ เพิ่มความหวานหลายตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันจะหวานแบบนี้เลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเอบิวนะครับ สายพันธุ์ก็จำเป็นนะครับสำคัญก็มีส่วนสำคัญเลยนะครับ แต่การดูแลการบำรุงนะครับสำคัญยิ่งกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งพืชนะครับ จะหวานไม่หวานนะครับ อยู่ที่ปุ๋ยนะครับ อยู่ที่ปุ๋ยอยู่ที่สายพันธุ์นะครับ พืชจะสร้างแป้งขึ้นมานะครับ กระบวนการสร้างความหวานก็คือหนึ่งพืชเขาจะสร้างแป้ง พอสร้างแป้งปุ๊บนะครับ พอได้ระยะของเขานะครับเขาก็จะสร้างจากแป้งนะครับมันก็จะกลายเป็นกลูโคสนะครับหรือที่เราเรียกกันว่ามันจะหวานนะครับ ถ้า เอบิวนะครับเราปลูกแล้ว อาหารไม่ถึงนะครับ ปุ๋ยไม่ถึงอ่ะ เขาก็จะสร้างแป้งได้น้อยพอสร้างแป้งได้น้อยนะครับกระบวนการที่จะเอาแป้งไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับหรือเปลี่ยนเป็นกลูโคส มันก็จะน้อยพอน้อยความหวานมันก็จะลดลงนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปปลูกแล้วมันจะหวาน เกิน20ไม่ใช่นะครับของผมนะครับปลูกแรกๆหวานแค่18 บริกเองนะครับ ผมก็พัฒนามาเรื่อยนะครับทั้งคัดสายพันธุ์แล้วก็ หาสายพันธุ์จาก เจ้านู้นเจ้านี้นะครับเอามานะครับมาปลูกแล้วก็พัฒนาแล้วก็มีการบำรุงนะครับใช้ตัวช่วยนะครับจนได้ความหวาน23 บริกนะครับณปัจจุบันนะครับ23 บริกณปัจจุบันนะครับ โอเคนะครับ จบเรื่อง การดูแลไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะทำคลิปแยกให้นะครับวันนี้เรามาชิมกันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับกล้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมผลนี้นะครับผลนี้ก็ น่าจะทานได้แล้วแหละนะครับ ผลนี้นะครับเดี๋ยว จะทำการปาดบนต้นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะปาดกินบนต้นเลย นะครับ เผื่อใครอยากกินนะครับแต่ไม่มีขายนะครับใครอยากกินก็มาได้ที่สวนนะครับ ชิมฟรีนะครับที่สวนผมชิมฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด มาลองชิมกันดูผลนี้นะครับว่ารสชาติจะยังไงนะครับ พี่ ดูเนื้อ นี่ พี่ดูเนื้อ เป็นน้ำตาลสีน้ำตาลเป็นแบบ นี่เห็นไหม เนื้อแห้งมากอะนะครับ เนื้อเป็นน้ำตาลเลยนะครับ สีคล้ายๆน้ำอ้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ เห็นไหม สีมันน้ำอ้อยเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เรามาชิมกัน ดูเนื้อ หอม นะครับ อยากให้พี่ๆดู นี่ ดูเนื้อนะครับ เนื้อแบบ บอกดูก็รู้เลยว่ามันหวานมากนะครับแบบสีน้ำผึ้งเลยนะครับ แบบสีน้ำผึ้งเลย นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ แสบคอมากนะครับหวานเดี๋ยวผมวัดความหวานให้ดู เนื้อตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ต้นนี้จะต่างจากต้นนึงต้นนี้เนื้อแห้งนะครับนี่ดูเนื้อแห้งมากเนื้อไม่มีน้ำเลยพี่ดูคลิปก่อนถ้าใครได้ดูนะครับเห็นไหมที่ผมรีวิวไปอ่ะ คลิปก่อนที่ผมรีวิวต้นนี้ไปเห็นไหมเนื้อ ปาดปุ๊บน้ำจะไหลเลยนะครับแต่ต้นเนี้ยพี่ดูเนื้อดูความแห้งนะครับสำหรับใครที่ชอบแห้งๆนะครับ ตัวนี้เลยนี่ผมให้ดูเนื้อ ดูความแห้ง พี่ๆเห็นไหม เนื้อแห้งมากอะเนื้อแบบไม่มีน้ำไหลมาเลย ตัวนี้ผมก็เพิ่งกินครั้งแรกนะครับต้นนี้ อย่างนี้ต้องขยายแล้วนะครับ หวานมาก เดี๋ยววัดความหวานกันดู หวานแสบคอเลยนะครับ เดี๋ยววัดความหวานกัน อ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับว่าอันนี้ยังไม่ได้หยดนะครับยังไม่ได้หยดตัว น้ำของเอบิวลงไปนะครับอ่ะเห็นไหม ความหวานนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาวัดความหวานกันนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ นี่มีน้ำนิดหน่อยนะครับอ่ะ นี่นะครับ มีนิดเดียวนะครับน้ำ อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าประมาณกี่บลิกนะครับเดี๋ยวผมขอ ส่องไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ20เท่าไหร่อ่ะ มองไม่ชัดเลย23 24อะครับ เกือบ25วันนี้20ต้นนี้24บลิกนะครับโอ้โหพี่ มันก่อน23นะครับ ต้นนี้24เลย เห็นไหมพี่เห็นไหม24นะครับ ไปอีกแล้วนะครับ ทำลายสถิติอีกแล้ว23เกือบ24เลยนะครับ23เกือบ24นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ23เกือบ24เลยนะครับ อ่ะนะครับ23เกือบ24บลิกเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับดูเนื้อเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะครับเนื้อแห้งมากเลยผลเนี้ย นี่ พี่ดูคือเขาสุกจนแบบแห้งอะนะครับเนื้อแห้งมาก สีเป็นน้ำผึ้งเลยพี่ดู สีแบบ สุดจัดเลยอะต้นเนี้ย มันต่างจากต้นอื่นอีกแล้วนะครับต้นเนี้ย หวาน พี่ดู เนื้อเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับ เนื้อพอเข้าปากไปมันจะละลาย ตามสไตล์ของเขาก็คือเปรูนะครับเนื้อจะละลายไปเลยไม่ต้องเคี้ยวนะครับ เนื้อมีความแห้ง มีความแห้งมากเนื้อแห้ง แต่หวานมากนะครับเนื้อแห้งมากแล้วก็หวานมากด้วย กลิ่นจะมีกลิ่นของ กลิ่นน้ำผึ้งกลิ่นน้ำเชื่อมนะครับ แรงมากแล้วก็จะมีกลิ่นนมสด อ่อนๆนะครับกลิ่นนมสดอ่อนๆด้วย หวานเกินสำหรับผมนะผมว่าหวานเกินไป นะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบหวานๆนะครับก็ถือว่า โอเคนะตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวผมลงจะปลูกอีกสักปีก่อนตัวเนี้ยเพื่อดูนะครับว่า เขาจะยังไงนะครับแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่า โคตรหวานเลย23.23 Brix ครึ่งอ่ะเกือบ24 Brix ตัวเนี้ยหวานกว่าต้นนี้อีกนะครับหวานกว่าต้นนี้แต่ต้นนี้เนื้อเขาจะฉ่ำเนื้อจะฉ่ำเป็นน้ำเลย ต้นนี้เนื้อจะแห้งนะครับ ดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อแห้งมากไม่มีน้ำหยดลงมาเลยนะครับ เนื้อจะแห้งมากๆเลย นะครับ หวานหวานจริงๆนะครับ ผมจะบอก เคล็ดลับให้นะครับการทำความหวานของผลไม้นะครับ เวลาเราปลูกนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวน นะครับ เวลาเราปลูก ไม้นะครับ ทุกชนิดที่เราต้องการความหวานต้องการให้ผลของเขาหวานนะครับ หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยถ้าพี่ติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะครับ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปจะผิดนะครับ การคัดเลือกพันธุ์หนึ่งการคัดเลือกสายพันธุ์ จำเป็นมากนะครับสองนะครับ การดูแล นะครับ สองการดูแลสามนะครับดินน้ำนะครับภูมิอากาศตามมาสำคัญมาก เราจะปลูกนะครับ สวนของผมเนี่ยเป็นดินแดง เป็นดินลูกรังนะครับสวนเนี้ยเป็นดินลูกรังนะเดี๋ยวผม ให้ดู เป็นดินลูกรังนะครับนี่เห็นไหม เป็นดินลูกรังดินแดงลูกรังเลยนะครับเนี่ย เป็นดินลูกรัง อันนะครับต่อกันนะครับเป็นดินลูกรังนะครับแต่ถามว่าทำไมปลูกแล้วมันได้ความหวานมากนะครับก็เพราะหนึ่ง สายพันธุ์นะครับหนึ่งสายพันธุ์สองนะครับการบำรุงการดูแลนะครับ เราปลูกเนี่ย เราต้องคิดแล้วว่าพืชตัวเนี้ย ช่วงที่เขาติดผลเขาต้องการสารอาหารตัวไหน ช่วงที่เขาผลแก่เขาต้องการอาหารตัวไหน ช่วงที่เขาสร้างแป้งเขาต้องการอาหารตัวไหนนะครับ เราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปทั้งฮอร์โมนช่วยนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองล้วนแล้วแต่จำเป็นนะครับ บางคนเอาไปปลูกนะครับ ได้หวานกว่าของผมก็มีนะครับ หวานกว่าของผมก็มี หวานน้อยกว่าของผมก็มีนะครับ เพราะว่าหนึ่งการดูแลที่ผมบอกนะครับ การดูแลสำคัญมากสำคัญมากๆนะครับ การดูแลก็สำคัญนะครับ แล้วถ้า นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็กดติดตาม Facebook ผมไว้นะครับผมนะครับ กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวผมจะมาลง เคล็ดลับนะครับ การทำความหวานให้ได้แบบเมื่อกี้นะครับ บอกทุก เคล็ดลับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ